นิยายเสียงหวานล้ำข้ามมิติผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 3 สำรวจป่าหลังบ้าน กาสลองยืนอยู่หน้าป่าหลังบ้านพร้อมกับจำปีและนนทรีแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านใบไม้หนาที่ยังคงชื้นจากน้ำค้างเมื่อคืนบรรยากาศเย็นเยือกพัดผ่านใบหน้าของทั้งสามคนเสียงนกร้องเจ้ยแจ้วแว่วมาจากที่ไกลๆปนกับเสียงใบไม้ที่เสียดสีกันจากสายลมอ่อนๆเธอสูดลมหายใจลึกๆมองไปยังป่ากว้างใหญ่ที่ทอดยาวสุดสายตาความรู้สึกตื่นเต้นปนกับความหวังผุดขึ้นในใจเธอหันไปมองจำปีที่น้องสาวตัวน้อยยืนกำชายเสื้อของเธอแน่น ดวงตากลมโตฉายแววหวาดกลัวขณะที่นนทรีที่ยืนข้างๆถือไม้ที่เพิ่งทำขึ้นมาอย่างหยาบๆเพื่อใช้ป้องกันอันตรายมองไปยังป่าด้วยท่าทีครุ่นคิด พี่ปีบพี่แน่ใจนะว่าเราจะเข้าไปในนี้ จำปีถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆมือเล็กๆบีบเสื้อของกาสลองแน่นขึ้น แน่ใจสิจ๊ะกาสลองยิ้มอ่อนโยนให้จำปีพี่เชื่อว่าป่าแห่งนี้ต้องมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ถ้าเราค้นพบมันได้ชีวิตของเราจะดีขึ้นแน่นอน นนทรีพยักหน้าเบาๆถ้าพี่ปีบว่าแบบนั้นผมก็จะตามไปแต่ถ้ามีอะไรอันตรายผมจะพาพวกเรากลับออกมาทันที กาสลองพยักหน้ารับคำตกลงงั้นเราไปกันเถอะ ทั้งสามคนก้าวเท้าเข้าไปในป่าฝ่าแนวกิ่งไม้และเถาวัลย์ที่พันกันยุ่งเหยิงพื้นดินที่ปกคลุมด้วยใบไม้แห้งส่งเสียงกรอบแกรบทุกครั้งที่เท้าเหยียบลงไปอากาศภายในป่าชื้นเย็นกว่าด้านนอกอย่างเห็นได้ชัดแสงแดดลอดผ่านร่มเงาของต้นไม้สูงใหญ่เป็นลำๆทำให้เห็นทางเดินข้างหน้าสลัวๆแต่ก็ยังพอให้มองเห็นสิ่งรอบตัวได้ เดินเข้าไปได้ไม่นานกาสลองหยุดชะงักเมื่อสายตาไปสะดุดเข้ากับต้นไม้แปลกตาที่ขึ้นเป็นกระใหญ่ลำต้นสูงประมาณ2 เมตรคล้ายต้นอ้อยแต่มีสีทองอ่อนๆเปลือกแข็งแต่ดูฉ่ำน้ำเธอขมวดคิ้วก่อนจะก้มลงไปมองใกล้ๆนี่มันอะไรกันนะเธอพึมพำก่อนจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆก่อนจะเรียกให้นนทรีให้เข้าไปหักพืชชนิดนี้มาให้เธอดูใกล้ๆนนทรีเดินเข้ามาไปเขาใช้มือสัมผัสลำต้นและขมวดคิ้วมันดูแปลกๆไม่เคยเห็นแบบนี้แถวเขตธุลีดินเลย ลองหักดูหน่อยสิกาสลองแนะ นนทรีพยักหน้าเขาใช้แรงบิดลำต้นจนมันหักออกเผยให้เห็นเนื้อด้านในที่ฉ่ำไปด้วยน้ำใสๆเขายื่นให้กาสลองดูเธอรับมาถือแล้วลองยกขึ้นดมกลิ่นหอมอ่อนๆคล้ายวานิลาลอยมาแต่จมูก กลิ่นหอมดีแฮะเธอพูดก่อนจะลองกัดเนื้อด้านในดูเล็กน้อยรสหวานละมุนแผ่ออกมาในปากทันทีหวานนี่มันหวานมากเลย จำปีที่ยืนดูอยู่ทำท่าเอียงคอสายตาแสดงถึงความฉงนหวานคืออะไรคะพี่ปี กาสลองยิ้มแล้วยื่นให้จำปีลองกัดเด็กหญิงเคี้ยวไป 2-3 ครั้งก่อนจะยิ้มกว้างรสชาติแบบนี้มีจริงๆด้วยอร่อยมาก ถ้ามันหวานแบบนี้บางทีเรานำไปเคี่ยวทำน้ำเชื่อมได้นะกาสลองพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นถ้าได้น้ำเชื่อมเราจะทำอะไรกินกันได้เยอะเลย นนทรีพยักหน้าเอาไปลองดูก็ได้ครับพี่ปี ทั้งสามคนตัดสินใจตัดลำต้นของพืชแปลกนี้ไป 2-3 ท่อนเพื่อนำกลับไปทดลองเคี่ยวกาสลองตั้งชื่อมันในใจว่าอัมพันเพราะสีทองอ่อนๆที่ดูสวยงามราวกับอัมพัน จากนั้นพวกเขาสามพี่น้องก็ตัดสินใจเดินเข้าไปในป่าให้ลึกกว่าเดิมอีกหน่อยจำปีที่กำลังมองไปรอบๆสะดุดตากับเถาวัลย์ที่เลื้อยพันต้นไม้ใหญ่แถวนั้นออกผลกลมๆขนาดเท่าผลมะนาวเปลือกสีเขียวเข้มดูน่าสนใจเธอชี้ไปที่มันแล้วเรียกพี่สาว พี่ปีบดูนั่นสิผลอะไรไม่รู้ กาสลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆเธอยื่นมือไปเด็ดผลนั้นมาหนึ่งลูกแล้วใช้ปลายนิ้วบีบเบาๆผลแตกออกเผยให้เห็นเนื้อด้านในสีขาวโปร่งแสงเธอลองดมดูไม่มีกลิ่นอะไรแปลกๆจึงตัดสินใจกัดเข้าไปคำเล็กๆบอกเลยว่ามาถึงจุดที่กาสลองจะลองทุกอย่างที่น่าจะทานได้แล้วตอนนี้ หวานเย็นๆเลยเธออุทานมันเหมือนน้ำหวานเลยแต่ไม่ขมเลยสักนิด จำปีรีบขอชิมบ้างเธอกัดเข้าไปแล้วยิ้มกว้างอร่อยเย็นๆด้วยเหมือนกินน้ำเย็นๆเลย ถ้ามันหวานแบบนี้เราน่าจะเอาไปต้มทำเครื่องดื่มได้นะกาสลองพูดหรือเอาไปบดเป็นผงไว้โรยหน้าขนมก็ได้ นนทรีพยักหน้าผมว่าใช้ได้ถ้ามันเยอะแบบนี้เราจะเก็บไว้กินได้นานเลย ทั้งสามตกลงกันว่าเถาวันนี้จะถูกเรียกว่าเถาหยาดวสันต์เพราะรสหวานเย็นที่เหมือนหยาดน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ขณะที่เดินต่อไปกาสลองสังเกตเห็นหญ้าเตี้ยๆที่ขึ้นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ใบเรียวยาวสีเขียวเข้มมีหยดน้ำใสๆซึมออกมาที่ปลายใบเธอก้มลงหยิบขึ้นมาดูแล้วดมกลิ่นหอมอ่อนๆลอยมาแต่จมูก นี่มันอะไรกันนะเธอพึมพำก่อนจะลองเคี้ยวใบนั้นดูรสหวานเข้มข้นระเบิดออกมาในปากทันทีหวานมากเหมือนน้ำตาลเลย จำปีและนนทรีรีบวิ่งมาดูกาสลองยื่นใบหญ้าให้ทั้งสองลองชิมทั้งคู่พยักหน้าพร้อมกัน มีรสแบบที่พี่ปีบเคยให้ลองจริงๆด้วยจำปีพูดมันหอมด้วยเหมือนดอกไม้เลย ถ้าอร่อยขนาดนี้เราน่าจะตากแห้งแล้วบดเป็นผงได้นะนนทรีเสนอเอาไว้ใส่ในอาหารหรือชาก็ได้ กาสลองยิ้มกว้างใช่เลยถ้าเราทำแบบนั้นได้เราจะมีอะไรหวานๆให้กินกันไม่อั้น เธอตั้งชื่อหญ้าชนิดนี้ว่าหญ้าอมฤตเพราะรสหวานที่เหมือนน้ำทิพย์ในตำนาน เมื่อสำรวจไปได้ครึ่งวันทั้งสามคนตัดสินใจหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่กาสลองมองไปรอบๆป่าที่เต็มไปด้วยพืชพันธุ์แปลกๆเหล่านี้หัวใจของเธอเต้นแรงด้วยความหวัง ป่าแห่งนี้มันไม่ใช่แค่ที่รกร้างเธอพูดเบาๆมันคือขุมทรัพย์ของเรา จำปีที่นั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆมองพี่สาวด้วยแววตาเป็นประกายพี่ปีบหมายความว่าเราจะไม่ต้องหิวอีกแล้วเหรอ ใช่จ้ะกาสลองลูบหัวจำปียิ้มยิ้มถ้าเราสามารถใช้สิ่งที่เจอวันนี้ได้พี่จะทำให้เราได้กินของอร่อยๆทุกวันเลย นนทรีพยักหน้าผมจะช่วยพี่ทุกอย่างถ้าป่าหลังบ้านช่วยเราได้จริงผมจะไม่ยอมให้มันร้างแบบนี้อีก กาสลองมองน้องทั้งสองด้วยความรู้สึกอบอุ่นในใจเธอรู้ว่านี่ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้นป่าแห่งนี้ยังมีอะไรให้ค้นหาอีกมากและเธอจะไม่หยุดจนกว่าครอบครัวของเธอจะมีชีวิตที่ดีขึ้น พรุ่งนี้เราจะกลับมาอีกเธอพูดเราจะหาทุกอย่างที่ใช้ได้และพี่จะทำขนมจากสิ่งที่เราเจอให้พวกเรากินกัน ทั้งสามคนยิ้มให้กันก่อนจะเก็บของที่ค้นพบแล้วเดินกลับบ้านด้วยความหวังใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นในป่าหลังบ้านแห่งนี้